จุดเริ่มต้นของมูลนิธิเนี่ยมันถูกก่อตั้งมาด้วยความตั้งใจที่ว่าเรามองว่างานการเมืองงานพัฒนาประชาธิปไตยเนี่ยต้องทำระยะยาว เมื่อทำเป็น เมื่อเป้าหมายมันคือการทำงานระยะยาวเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมีองค์กรที่จะมาขับเคลื่อนงานที่ไม่ได้จบภายใน1ปี2ปี1เลือกตั้ง2เลือกตั้งแต่มันทำไปเรื่อยๆนั่นก็คืองานความคิดของผู้คนในสังคม เมื่อเราตั้งเป้าหมายว่าการปักธงประชาธิปไตยเนี่ยมันต้องมีเรื่องของการทำงานกับความคิดของคนในสังคมแล้วเนี่ย มูลนิธิจึงตอบโจทย์ในส่วนนี้ว่าง่ายๆถ้าเรามองวัตถุประสงค์ของมูลนิธิของคณะก้าวหน้าณตอนนี้ค่ะก็คือการเข้ามาทำงานในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประชาธิปไตย ไม่ว่าจะเป็นทำผ่านสื่อที่เราทำขึ้นทำผ่านการอบรมต่างๆทำผ่านแคมป์ทำผ่านการเวิร์กช็อปต่างๆทำผ่านกลไกอย่างกองทุนที่เราออกทุนให้อาจจะเป็นเยาวชนหรือเป็นผู้ที่ต้องการทำงานประชาธิปไตยเป็นโปรเจกต์เล็กๆได้ลองทำโปรเจกต์เหล่านี้ด้วยตัวเองหรือว่าทำผ่านงานอย่างเช่นการแปลหนังสือหรือการทำหนังสือที่ว่าด้วยประเด็นต่างๆเกี่ยวกับประชาธิปไตยดังนั้นงานเหล่านี้เนี่ยค่ะมันเป็นงานที่เข้าไปทำงานกับความคิดของคนคือณตอนนี้เขาจะมีทรัพยากรทางความคิดเพิ่มแล้วซึ่งก็คือสิ่งที่พวกเราพยายามจะทำแล้วก็เหล่านี้มันก็จะกลายเป็นบทสนทนาในบ้านของใครสักคนเป็นบทสนทนาในห้องเรียนของใครสักคนว่าสมมุติมีประเด็นเรื่อง ความเท่าเทียมทางเพศสมมุตินะคะเรายกตัวอย่าง มีประเด็นเนี้ยเขามีสื่อละที่จะเอาไปใช้พูดคุยแลกเปลี่ยนต่อคุณครูก็มีสื่อที่จะสามารถเอาไปใช้ประยุกต์ปรับปรุง หรือว่าออกแบบบทเรียนของคุณครูให้เป็นบทเรียนที่มีบทสนทนาที่ไม่ได้เป็นแบบเดียวก็คือตามในแบบเรียนหรือตามหลักสูตรที่กระทรวงศึกษาธิการออกแบบมาให้คุณครูทำคราวนี้มันก็จะมีอีกช่องทางหนึ่งที่เขาสามารถมาดูว่า ถ้าเราอยากจะพูดเรื่องนี้มันมีคนพูดถึงเรื่องนี้ไว้แบบหนึ่งกระทรวงพูดไว้แบบหนึ่งสื่อข้างนอกอาจจะพูดอีกแบบหนึ่ง จากงาน Common School ซึ่งอยู่ภายใต้ร่มของมูลนิธิคณะก้าวหน้าเนี่ยก็อาจจะพูดถึงอีกแบบหนึ่งดังนั้นทั้งหมดนี้เนี่ยค่ะคืองานความคิดทั้งหมดเลยที่เราพยายามจะทำแต่ว่านอกเหนือจากงานความคิดแล้วเนี่ยค่ะ ส่วนที่อาจารย์ปิยบุตรดูแลเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการรณรงค์ต่างๆที่เคยเห็นมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องปฏิรูปสถาบัน ที่เอาเข้าสภาพยายามที่จะผ่านกลไกสภานะคะในปีนี้เนี่ยเราก็จะพูดอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญมากๆซึ่งจุ๋ยมองว่าเป็นเรื่องที่ จะเรียกว่าเป็นจุดคานงัดของการปักธงประชาธิปไตยอีกเรื่องหนึ่งก็ว่าได้ก็คือเรื่องการกระจายอำนาจ ก็จะเป็น
การแก้ไขรัฐธรรมนูญก็คือการ ลงชื่อเหมือนกันนะคะเกี่ยวกับ ในประเด็นของเรื่องการกระจายอำนาจคือมันมีบทสนทนาเยอะไปหมดเลยว่าตกลงผู้ว่าทำยังไงเลือกตั้งผู้ว่าแล้วจะจบไหมเราเองก็มองว่า รัฐธรรมนูญฉบับ 40 ได้ปักธงเรื่องนี้เอาไว้แล้วแต่เราจะเสนอเพิ่มไปอีก2เรื่องนะคะก็คือเรื่องการยกเลิกระบบราชการส่วนภูมิภาคแล้วก็การแบ่งสรรปันส่วนทรัพยากรระหว่างส่วนกลางกับท้องถิ่นเนี่ยให้มันยุติธรรมมากขึ้นเพราะตอนนี้มัน 70-30 เนาะเราก็ท้องถิ่นเองเราเองเนี่ยอยู่ในคณะก้าวหน้าเราทำก้าวหน้าท้องถิ่นเนี่ยเรารู้เลยว่ามันยากขนาดไหน กับงบประมาณที่มันจำกัดดังนั้นเรื่องในการรณรงค์ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่อาจารย์ปิยบุตรดูแลแล้วก็รับผิดชอบนะคะส่วนจุ๋ยก็จะดูแลงานที่เป็นงานเชิงความคิดต่างๆเชิงกลไกที่เป็นอย่างที่บอกไปไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาอบรมต่างๆค่ายเยาวชนต่างๆหรือว่างานด้านหนังสือนะคะหรือว่างานที่เป็นกองทุนก้าวหน้าที่ทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้ เยาวชนหรือว่าคน ในสังคมไทยเนี่ยมีแพลตฟอร์มที่จะทำงานด้านประชาธิปไตยมากขึ้นถ้าเขาต้องการเพราะเรามองว่า เราเป็นมูลนิธิเราได้ทรัพยากรมาเนี่ยในการจัดสรรในการแบ่งปันเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยมันควรจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นในลักษณะของการ empower หรือการทำให้คนเนี่ยเขาได้เป็นเจ้าของสิ่งที่เขาทำซึ่งนั่นก็ทำผ่านการ ผ่านกองทุนที่เขาได้ลองเอาไปทำดูซิว่าไอ้โครงการที่ฉันสนใจในฐานะคนที่อยากขับเคลื่อนสังคมเหมือนกันเนี่ยลองทำดูแล้วมันจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะก็จริงๆมีหลาย ทำไปแล้วด้วยนะคะ ทำไปแล้วอย่างนิทานเล่มนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งเดินไปดวงดาวอย่างเล่มนี้ทำผ่านกองทุนก้าวหน้าเมื่อปีที่แล้วเราก็สนับสนุนให้เกิดกระบวนการตีพิมพ์เล่มนี้ขึ้นมา เล่มนี้พูดเรื่องรัฐสวัสดิการ แต่เป็นนิทานเด็ก ดังนั้นจริงๆประเด็นประชาธิปไตยจุ๊ยมองว่ามันพูดได้หลากหลายด้วยหลากหลายวิธีมากๆเลย ไม่จำเป็นต้องแบบไฮปาร์ค อย่างเดียวดังนั้นเมื่อมันมีความหลากหลายขนาดนี้แล้วก็มีคนจริงๆมีคนที่สนใจจะเป็นผู้ที่ขับเคลื่อนสังคม ด้วยวิธีการในแบบของเขาเนี่ยเราก็คิดว่าเราเองก็เป็นแพลตฟอร์มที่จะช่วยให้เขาได้มีพื้นที่นั้นแล้วก็ จุ้ยมองว่าอย่างหนึ่งที่เราต้องทำอย่างต่อเนื่องค่ะก็คือการ เป็นความหวัง และทำให้เกิดกระบวนการที่ทำให้คนในสังคมยังรู้สึกว่า เรื่องประชาธิปไตยคือความหวังของพวกเราดังนั้นส่วนหนึ่งถ้าเขาได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานปักธงประชาธิปไตยเนี่ยเขาก็ จะรู้สึกว่ามันยังเป็นเรื่องที่เป็นไปได้อยู่ดังนั้นโครงการหลายๆโครงการที่มูลนิธิคณะก้าวหน้าออกแบบมาเนี่ย มันก็มีขึ้นเพื่อทำให้เกิดกระบวนการแบบนี้ค่ะทำให้ความหวังยังคงอยู่กับสังคมไทยทำให้ผู้คนรู้สึกว่าประชาธิปไตยคือความเป็นไปได้แล้วมันจะกลายเป็นความปกติในสังคมนี้ หลักใหญ่ใจความที่สุดก็คือการรณรงค์ด้านประชาธิปไตยนะคะดังนั้นเมื่อมีการรณรงค์ด้านประชาธิปไตยเป็นแกนกลางเนี่ยค่ะ ด้านอื่นๆเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เราทำเพื่อให้มันเกิดการรณรงค์ขึ้นเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเผยแพร่องค์ความรู้ต่างๆซึ่งการเผยแพร่องค์ความรู้เนี่ยก็ทำผ่าน Common School ที่ณตอนนี้เนี่ยค่ะเราก็มี Facebook Page Common School สามารถเข้าไปดูได้มีเนื้อหาหลากหลายมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นวิดีโอคลิปที่เล่าประเด็นต่างๆว่า เอ๊ะระบอบกษัตริย์ทั่วโลกนี่เขาทำยังไงนะเป็นยังไงนะ หรือว่าอย่างล่าสุดวันครูที่ผ่านมาก็มีบทความของจุ๋ยที่ย้อนกลับไปว่าเฮ้ยเวลาคุณครูเป็นผู้ที่ผูกขาดความรู้เนี่ยทำไมอยู่ดีๆเขากลายเป็นผู้ที่ผูกขาดความรู้ซึ่งคำว่าทำไมอยู่ดีๆไม่มีจริงมันต้องไล่ย้อนดูประวัติศาสตร์มาว่าคุณครูและบทบาทของครูริเริ่มมาอย่างไรตั้งแต่สมัย อยุธยาไล่แบบโบราณอยุธยาไล่ลงมาจนถึงการ ปฏิรูปการศึกษาให้เป็นการศึกษาที่เป็นการศึกษาสมัยใหม่ในสมัยรัชกาลที่5อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีคอนเทนต์แบบเนี้ยในรูปแบบคลิปในรูปแบบบทความ อยู่สม่ำเสมอแต่นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีโครงการที่อยู่ภายใต้ร่มของ Common School ที่ค่อนข้างได้รับความนิยมเป็นโครงการที่ ทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะแล้วก็ผู้คนก็ค่อนข้างมาใช้บริการเยอะก็คือโครงการอ่านเปลี่ยนโลกซึ่งไอโครงการอ่านเปลี่ยนโลกเนี้ยมันเป็นโครงการที่ Common School ตั้งใจจะทำให้ห้องสมุดมันเป็นห้องสมุดที่อยู่ทุกที่ ก็คือหนังสือที่บางครั้งคือหนังสือจริงๆบางเล่มมันแพงมากถ้าเป็นหนังสือเล่มใหญ่ๆปกแข็งอย่างเงี้ย500-600 บาท ไม่ใช่ว่าทุกคนจะซื้อได้แต่มันเป็นความรู้ที่น่าอ่าน ดังนั้นเราก็ เอามาใส่เอาไว้ในคอลเลกชันของ ห้องสมุดอ่านเปลี่ยนโลกแล้วทุกคนเนี่ยถ้าสนใจก็สามารถยืมออนไลน์โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นทั้งในการที่เราส่งไป และส่งกลับคือทำให้หมด 1-10 คือคุณแค่อ่านอยากให้คุณได้อ่านก็อันนี้ค่ะก็เป็นอีกโครงการหนึ่งภายใต้วัตถุประสงค์ที่เราบอกว่ามันคือการกระจายองค์ความรู้ต่างๆเพื่อให้คนเข้าถึงความรู้เหล่านี้จริงๆแล้วมันก็คือการที่เราพยายาม ทลายการผูกขาดของรัฐ ในการที่เขาเป็นเจ้าขององค์ความรู้ส่วนใหญ่เขามีแพลตฟอร์มแขนขามากกว่าคนตัวเล็กๆอย่างเอกชนหรือว่าอย่างคนทั่วไปอยู่แล้วหรือแม้กระทั่งองค์กรอย่างเราก็ตามแขนขาของรัฐมีอยู่ในทุกองคาพยพดังนั้นเราเองเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง ที่พยายามเหมือนกันที่จะทำให้องค์ความรู้เหล่านี้มันเข้าถึงง่ายขึ้นสะดวกขึ้นแล้วก็ ไม่มีค่าใช้จ่าย ที่จะทำให้คนรู้สึกว่าเอ้ยมันลำบากจังเลยอยากอ่านเรื่องนี้สนใจอ่านเรื่องนี้ดังนั้นก็ คอลเลกชันหนังสือของอ่านเปลี่ยนโลกเนี่ยค่ะก็จะมีตั้งแต่หนังสือที่เป็นการเมืองหนักหน่วงคือผู้ที่สนใจการเมืองหนักหน่วงเราก็มีการเมืองหนักหน่วงแบบตั้งแต่แบบประวัติศาสตร์วิเคราะห์ปัจจุบันไปจนถึงวรรณกรรม ที่มีเรื่องราวของการเมืองอยู่ในนั้นมีเรื่องราวของการต่อสู้อยู่ในนั้นมีเกร็ดประวัติศาสตร์อยู่ในนั้นดังนั้นคือครบทุกรสใครสนใจการเมือง hardcore เราก็มีให้ใครสนใจวรรณกรรมเราก็มีให้ แล้วหลังจากนี้ไปเนี่ย เมื่อจุ้ยเข้ามาทำงานตรงนี้เต็มตัวค่ะก็จะมีหนังสือการศึกษามากขึ้นที่เป็นประเด็นการศึกษาในห้องสมุดของอ่านเปลี่ยนโลก